ได้ไหมเรา เอาไรครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับ BasterST นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับได้มีเขาเรียกว่าการอัปเดตของเซิร์ฟไทยนะ ตั้งแต่ ตี 4นะครับยันเที่ยงเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะฮะแถมยังมีไอเทมใหม่มาด้วยนะครับ มีการอัปเดตฮีโร่ความสมดุลฮีโร่เนี่ย30 กว่าฮีโร่เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ไอเทมใหม่นะฮะนี่เลยนะในเซิร์ฟไทยมันมาแล้วนะฮะลองใช้กันดูนะ วันนี้นะครับเราจะมาลองใส่นะเรามีตัวทดลองนั่นก็คือ KilGoth นะฮะตัวตีเร็วตีแรงนั่นเองนะ ตัวนี้ผมก็ <laughs> เล่นไม่ค่อยจะโหดนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองเล่นให้ดูนะครับ แต่ก็เคยเล่นอยู่นะแต่ไม่เคยที่จะชอบเล่นเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูนะฮะว่าตานี้มันจะ ตีเร็วตีแรงหรือเปล่าไอเทมใหม่นะฮะโอเคเราก็เก็บ stack ไปนะฮะ นั่นไงแวนก็เมเนี่ย ดีนะที่แบบตานี้ไม่แย่งกันฟาร์ม อือหือ ฮะยังไงแก๊กตีหน่อยเพื่อนเอ้า โอเค โอ้ โหดมาก โหดมากจ้ะ ไอ หน้าหลักนะหรือว่าหน้าต่างร้านค้า GM นี่เรียกได้ว่าปรับสวยงามมากนะฮะขอบคุณมากเลย นะ คือมันสวยจริงๆฮะลองไปดูนะมันปรับใหม่เหมือนแบบ ปรับครั้งใหญ่เลยแหละนะฮะ แล้วก็เรื่องของ ไอเทมนั้นน่าจะโดน nerf ไปด้วยฮะไม่ว่าจะเป็น Broken Spear โดนแย่งไปแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม จะพูดเยอะเดี๋ยวโดนแย่งเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปแก๊งฝั่งนี้บ้างนะดูเหมือนโมทอสจะเหงาสู้ไวโอเลตไม่ได้ฮะโดนไวโอเลตกด ข้างล่างก็เหมือนกัน <laughs> แวนถอยก่อนก็ได้พวกนะ โอเค เดี๋ยวรองเท้านะเป็นรองเท้าเกาะดีกว่าเนาะหรือว่ารองเท้าอะไร รองเท้าลบสถานะเหรอ แก๊งฝั่งนี้บ้าง เหมือนจะรู้ว่าเฮ้ย ฝั่งนี้ได้ไหมฮะ โอเคเราไม่มี buff แดงนะ เรามีแต่ buff ฟ้าจ้ะ ได้ไหมเราหิว ได้ตัวเดียวนะฮะท่านผู้ชม เราหิวนะ <laughs> จัดไปพวกอันตีเล่า อันตีเล่า เดี๋ยวรองเท้าเราจะออกเป็นรองเท้าขึ้นที่เป็น Sonic Boot นี่ เพื่อที่จะ เอามากันพวกไวโอเลตนะฮะ ฟาร์มก่อนนะ ไอเทมใหม่เลยฮะมันมีคุณสมบัติยังไงใช่ไหม ก็ทำให้ดีเร็วนะฮะหลักๆเลยนะความโจมตี 20% เท่มาก ฟาร์มตรงมังกรนะ หิวเลือดในเวลาที่แบบเราอยากจะ ฟาร์มเลือดตอนที่ไม่สู้ <laughs> นะ จะได้เร็ว เดี๋ยวแป๊บแป๊บลุงทองดูเหมือนจะเอาเว้ย แป๊บนะ เดี๋ยวของต่อไปอันนี้เป็นดูดเลือดใช่ไหมโอเคดูดเลือดมีแล้วฮะ ตีเร็วก็มีแล้วว่ะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเป็น จอกเกาะมุรามาสะนะครับ ตรงไหนมีให้แกงบ้าง บวกกันเติม ยังไง ยังไงยังไงฮะ ยังไงอะไรเมด อะไรของเมดฮะโอ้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 ยตัวนี้จะมา อะไรฮะ โอ้โห <laughs> เหมือนจะเอาเว้ย ยังไงยังไง เอามาหน่อยเอามาหน่อย อือหือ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  อืม เหมือนมันจะเอาเว้ย ผมเริ่มจัดการในตัวนั้นยากละนะ เดี๋ยวควรออกเกาะกันเวทนะฮะแล้วก็เกาะ ลดคูลดาวน์ ใช่เกาะลดคูลดาวน์บวกมานาด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราต้องเก็บบัฟตลอดเวลาเลยเบื่อมาก นั่นไง ตัวนี้เอาในป้อมได้นะเนี่ย เพราะว่ามันจะไม่ติดสตันอ๋อเดี๋ยวมา เรากำลังมา เอ๊ะยังไง ยังไงฮะ ยังไง โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะท่านผู้ชม ดูเลือดเรามีน้อยหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงนะ ไอตัวนี้มันโหดมากนะถ้าเล่นดีๆอะ แต่ว่าเราไปเกิดเนี่ยมันบางฮะ เราต้องควรที่จะออกเกาะด้วย เนี่ยปั๊มเลือดอยู่ดีก็ปั๊มเลือดมานะ โอเค เดี๋ยวออกเป็นมุรามาสะนะฮะเจาะเกาะ ผมไม่อยากจะออก เขาเรียกว่าเอาเปิดอันติพอดีนะฮะ โอเคมุรามาสะนะฮะ อันนี้เพิ่งอัพ ประมาณ 13 นาฬิกาละผมเพิ่งมาเล่นนะ โอเค แล้วก็ เอามาก่อนไหมเนี่ย บางคนบอกว่านี่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะมันมาเลยฮะไอเทมใหม่ลองไปใช้กันดูบางคนอาจจะใช้กราฟินิกนะครับหรือว่าตัว carry ตัวไหน เนี่ยลองทำดู เจอเอาไปไม่แย่งละ อันแน่ เหมือนจะบวก <laughs> เดี๋ยวของชิ้นต่อไปนะครับเป็นเกาะนะดูเป็นเราจะ ด้อยเรื่องของเกาะละ ขอเอาบัฟก่อนเนาะ เอาแวนตาย โอเคครับ เอาเกาะเลยนะฮะ ได้ บอกแล้วโอ้โห มีคนเก็บบัฟไปแล้วเห็นไหม กะจะมาแวะเอาบัฟฟ้านะฮะ โอ้ไม่ได้ไอ้ตัวนั้น ปั๊มเลือดแป๊บนึงนะ ลองเอาคองเนาะ ให้แวนไปโอเค มาเอาคองหน่อยเพื่อนนะฮะ แอดมันตายละ โอเคครับได้คองแล้ว ได้เกาะแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวของชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเกาะกันเวทนะ โอเค ป้อมคงแตกแล้วมั้ง เอาป้อมไหนดี โดนแล้ว โอ้โหตายโดนไวเลสยิงอยู่ด้านหลังอะ <laughs> ยังไงฮะ จะบวกก็ได้นะเนี่ย โอเค คือไม่มีแท้งให้เปิดเลย แล้วแวนใช่ไหมแวนออกอ่ะ โอ้โห เริ่มยากแล้วสิ อ้าว ยังไง ยังไงฮะ ออกเกาะอีกสักอันมันจะเป็นไร ฟอสเคปแล้วกัน จะได้แบบบวกการโจมตีด้วย เพิ่มความแรงขึ้นมา เมดตาย ยังไง โอ้โห ป้อมแตกแล้วฮะ ถอยก่อน ถอยก่อน ป้อมแตกแล้ว ศึกเดือดนะฮะ ตานี้ โอ้โห ไปกันเถอะ เอาเลยพวก ตีป้อม คนจริงตีป้อม นั่นแหละ โอ้โห กว่าจะชนะ โอเค สำหรับของชิ้นนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะ ตีเร็วมากฮะ ใส่กับ KilGoth น่ะ นะครับ ไอตัวนี้มันตีเร็วอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็ลองไปใช้กันดูนะฮะ เนี่ยก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่นะฮะ ก็เรียกว่า ทุกอย่างนะฮะ ไม่มีแบบสวยมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลักหรือว่าร้านค้า การเข้าเกมนะ การปรับสมดุลฮีโร่อะไรแบบนี้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย